โอเค ว้าว โอเคครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ ผมเพิ่งซื้อมานะครับiPad Gen 9 นะครับผม <coughs> iPad Gen 9 นะครับ ก็ราคาก็อยู่หมื่นเศษๆนะครับผม จะมารีวิวมากนะครับ ก็คือค่อนข้างผมจะพูดถึงน้ำหนักปากกาก่อนนะครับ ก็ตามมือนะครับ แล้วก็เวลาเขียนเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ก็ไม่ก็ไม่ delay เท่าไหร่นะครับ ก็ตามมือเลยครับ ปากกาที่ใช้ไม่ใช่ของ iPad นะครับ เป็นของ Stylus นะครับรุ่น 13 นะครับ ถ้าแล้วก็ใช้ดีใช้ดีนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ใช้เมาส์ปากกานะครับ แล้ว iPad นี่คือผมถ้าพูดในเชิงของเรื่องสเปคมันเนี่ยผมก็จำไม่ได้นะครับ แต่ว่าพูดถึงว่าพวกแสงเสออะไรพวกเนี้ยดีดีครับไม่แสบตานะครับผมถ้าเทียบกับเมาส์ปากกาทั่วไปอย่างพวก Cintiq อะไรพวกนี้มันจะมีความแสบตาอยู่แต่ iPad ค่อนข้างจะใช้ดีนะครับ ใช้ดีมากๆ รุ่นนี้นะครับ ดูสเก็ตตามมือนะฮะนี่ผมใช้ Autodesk นะครับโปรแกรมไม่ใช่ Procreate นะ เดี๋ยว Procreate เดี๋ยวค่อยซื้อนะครับ เดี๋ยวใช้ตัวนี้ก่อนนะครับผม ค่อนข้างดีดีนะครับ ดีเลยนะครับ เดี๋ยวดูว่ายังไงบ้างนะครับผม นี่คือสเก็ตไปก่อนนะครับขยายได้แล้วก็และที่สำคัญนะครับ เวลาที่อันนี้คือมันจะติดเราสามารถให้มือเขียนได้นะครับ แต่ว่าเวลาที่ผมไม่รู้รุ่นอื่นเป็นยังไง แต่รุ่นนี้เวลาเราใช้สังเกต ผมจะเอามือติดกับจอใช่ไหมถ้ามือติดกับจอแล้วเนี่ย ยังไงมันก็สามารถที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีการประมวลผลได้เวลาตอนที่เราวาดเลยครับ ไม่มีการช็อตหรือไม่มีการเป็น undo redo อะไรเงี้ย ถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ย ถ้าเวลาเราเขียนไปเนี่ย ถ้าเราเขียนไปเนี่ย สมมติว่าเราเขียนเส้นนี้ใช่ไหมถ้าเรามือแตะไปด้วย มันก็จะกลายเป็นแบบย้อนกลับอะไรแต่อันนี้ไม่มีนะครับ ก็ถือว่าตามมือนะครับ เป็นการประมวลผลแยกกันได้ดีนะฮะได้ดีนะครับผม โอเคครับถือว่าสเก็ตผ่านแล้วนะครับผมปุ๊บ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 นะครับสเก็ตผ่านแล้ว เดี๋ยวขออีกนิดนึงฟุบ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 นะฮะเดี๋ยวต้องเก็บสีนิดนึงประมาณนี้นะครับผม